ศิษย์น้องฉู่เฟิงเตรียมตัวรับมือให้ดีศิษย์พี่จางโปรดชี้แนะข้าด้วยย่าศิษย์พี่จางการโจมตีระดับนี้ข้าเกรงว่ามันจะไม่สามารถทำอะไรข้าได้นะ พลังเชื่อมมิติช่างไร้กาจแต่ถ้าหากเจ้าเอาแต่พึ่งพามันข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่สามารถรับการโจมตีของข้าได้เตรียมรับมือซะถ้าอย่างนั้นเราก็มาดูกันสิว่าใครจะใช้เคล็ดวิชานั้นได้ดีกว่ากัน เออสวรรค์แข็งแกร่งเกินไปแล้วนี่เป็นการปะทะกันระหว่างชนรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ เอออะไรนะ ฮึบย่า เพลงดาบมังกรข้างไร้ตัวตนนี่มันเคล็ดวิชาเพลงดาบมังกรข้างไร้ตัวตนที่สวีเจิ้นเหรินเป็นคนคิดค้นมันไม่ใช่เหรอเออว่าอะไรนะเคล็ดวิชาเพลงดาบมังกรข้างไร้ตัวตนอย่างนั้นเหรอเป็นไปได้ยังไงที่เคล็ดวิชาเฉพาะบรรพชนของข้าจะถูกฉู่เฟิงคว้าเอาไว้ได้สหายน้อยฉู่เฟิงเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงตลอด หนึ่งพัน ปีมานี้ไม่มีผู้ใดใช้เคล็ดวิชานี้ได้ข้าไม่คิดเลยว่าฉู่เฟิงจะทำได้จริงๆในชีวิตของข้าช่างเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เห็นเคล็ดวิชาที่บรรพชนคิดค้นขึ้นศิษย์น้องฉู่เฟิงข้าจางเทียนอี้อยากรู้ยิ่งนักว่าขวานอสุราของเจ้าหรือว่าดาบพฤกษ์ศักดิ์สิทธิ์ของข้าใครจะแข็งแกร่งที่สุด ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นศิษย์พี่จางท่านเตรียมรับมือไว้เลย ฮ่าฮ่าเอาละขวานอสุราของเจ้าช่างทรงพลังยิ่งนักมันสามารถปิดผนึกพลังของดาบพฤกษ์ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสมบูรณ์เลยสมกับเป็นถึงเจ้าแห่งมหาสัตตาวุธมันไม่เหมือนกับมหาสัตตาวุธธรรมดาเลยศิษย์พี่จางยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยท่านห้ามไขว้เขว นอกจากขวานอสุราจะแข็งแกร่งพลังของศิษย์น้องฉู่เฟิงก็เช่นกันยิ่งขวานอสุราอยู่ในมือของเขาศักยภาพของขวานก็ยิ่งแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ ไม่ดีแน่ข้าปะทะกับเขาตรงๆไม่ได้ข้าจะต้องรักษาระยะห่างและต่อสู้ระยะไกลไม่เช่นนั้นดาบพฤกษ์ศักดิ์สิทธิ์ของข้าคงไม่สามารถต่อกรกับขวานอสุราได้รวดเร็วมากข้าทิ้งระยะห่างไม่ได้เลย เฮ้อเป็นเพราะความเลินเล่อของข้าข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ศิษย์น้องฉู่เฟิงเพื่อให้เกียรติเจ้าข้าจะทุ่มพลังทั้งหมดในการประลองนี้ เทียนอี้แข็งแกร่งยิ่งนักพลังของเขาในตอนนี้ช่างทรงพลังเป็นอย่างมากด้วยพลังที่น่ากลัวถึงเพียงนี้หรือว่าเขาจะมีกายศักดิ์สิทธิ์ที่สวรรค์ประทานพรให้มันคือทักษะศาสตร์มืดต้องห้ามท่านพ่อที่เขากำลังปล่อยออกมามันคือศาสตร์มืดต้องห้ามจริงๆอย่างนั้นเหรอพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้เกิดจากศาสตร์มืดต้องห้ามอย่างนั้นเหรอมันคือศาสตร์มืดต้องห้ามกระทั่งจางเทียนอี้ก็ยังฝึกฝนมันจนครบสมบูรณ์แล้วด้วยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากเอามากๆเลย
เฮ้อจางเทียนอี้ถือว่าพอมีทักษะอยู่บ้าง แต่นั่นก็เป็นทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาแล้ว หากน้องชายของข้าใช้กำลังรบอย่างเต็มที่ เขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย
ศิษย์น้องฉู่เฟิงเจ้าอย่าได้ยั้งมืออีกเลยรีบใช้สายฟ้าของเจ้าและจบการประลองในครั้งนี้เถอะเจ้าหนูนี่พยองเกินไปแล้วเจ้ารีบใช้สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เพื่อยกระดับให้เป็นเหนือยุทธห้องที่หกได้แล้วและทำให้เจ้านั่นลงไปนอนกองกับพื้นด้วยนิ้วเดียวเลยไม่ข้าต้องการประลองกับศิษย์พี่จางด้วยวิธีของข้าซึ่งมันถือว่าเป็นการยุติธรรมกับเขามากที่สุดแล้วฮะว่าอะไรนะ